บ้านหลังนี้กลายเป็นที่กล่าวขวัญของคนในจังหวัดน่านทันทีสมเพชรอินธรรมเล่าถึงเหตุการณ์ระทึกถึงคืนวันที่เขาถูกปืนลูกซองกระจายจ่อยิงเผาขนด้วยอาการตื่นตระหนก กระสุนกระจายถูกบริเวณชายโครงด้านซ้ายครบทั้งเก้านัด แต่เขากลับรอดตายอย่างไม่น่าเชื่อเรื่องของคนหนังเหนียวเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมานาน กรณีของสมเพชรเป็นรายล่าสุดที่ยังสดสดร้อนๆโดยเขาเชื่อว่าเหตุที่ถูกยิงไม่เข้าน่าจะเกิดจากอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของรอยสักบริเวณหลังของเขานั่นเอง
เจ็บป่ะ กัดเลย ยิงปุ๊บผมก็วิ่งลงไปเลย ผมก็ว่าใคร
ผมลุกมาลุกมานั่งอยู่ครับ ลุกมานั่ง มันจุกอยู่ตอนนั้นคัดมั้งนะ แค่ผมหูเป็นไทย
ทำอะไร นี่เก็บเก็บถือไว้ที่ว่าแดงตายกันนะ
ผมคิดว่า บัดตายครับผมลุกนั่งอยู่ครับ
หันค้นครับ
บ่หันครับ
แล้วเราคิดว่าสาเหตุมาจากอะไร
บ่หูกันครับผมก็ยังจับจุดบ่ได้ครับจับประเด็นบ่ได้เดี๋ยว
แล้วคิดว่าจากการยิงบ่เข้านี่เกิดจากอะไร
ผม สงสัยของอาจารย์อึ่งครับ
สักทีเดียวเลยกะ
ครับซับหน้าครับหลังครับ
เป็นคาถาอย่างไหมพี่
คาถามือครับอาจารย์ซับมือผมบ่หูกันครับ
สักมันได้ยัง
ซับ สี่สี่แล้วครับ
ซีซีกะ
แปดโมง
อักขระทั้งสามจุดบริเวณแผ่นหลังนั้นเขาสักกับพระถาปกรณ์อินทโชโตเจ้าอาวาสวัดผาตูบเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
แต่ว่ามีความศรัทธาในจะได้ที่ว่าในการสักยันต์เนี่ยคือแต่ก่อน มีคนบ้านผาตูบมีคนหนึ่ง ชื่อ ปีปีวังเนาะชื่อปีวัง แกก็ไปซักยันจากอาจารย์ที่ตาหน้ามา ซักมาได้ประมาณห้าวันแกก็โดนยิงเนาะโดนยิง สองกระบอกชุดสามแปดบอกแล้วก็ดูสองบอกบอกเขา เขาก็มีความศรัทธาตั้งแต่หันมาก็เลยไปเสียบจากอาจารย์จันเนี่ยมา ก็ตั้งแต่หันก็เลยเป็นอาจารย์ซักโดยปริยายตั้งแต่หันมา
ทีมงานได้ออกติดตามหาพระรูปดังกล่าวจนพบ และชายผู้นี้ก็คืออดีตเจ้าอาวาสวัดผาตูบที่กล่าวถึงซึ่งผันตัวเองจากการเป็นพระมาเป็นอาจารย์สักเต็มตัวในปัจจุบัน เขาตั้งสำนักเงียบๆอยู่ในหมู่บ้านพีทีแลนด์บ้านปางค่าในจังหวัดน่านนั่นเอง และเขาก็ได้เปิดเผยว่าเขาเป็นผู้สักอักขระให้กับสมเพชรตั้งแต่สมัยที่ยังบวชเป็นพระอยู่
ขอเชิญพ่อครูศรีนาเรศขอเชิญพ่อครูศรีลาลายขอเชิญพ่อครูศรีไว้สวยขอเชิญพ่อครูศรีมุสมาขอเชิญจงลงมาเป็นเกสิวะคะวาโทโรอะมะมะวะอะวิสุ
การสักนั้นคนโบราณถือเป็นสิ่งให้คุณทางด้านอยู่ยงคงกระพัน ผู้ที่มีรอยสักลักษณะนี้มักเชื่อกันว่าเป็นคนหนังเหนียว ฟัน แทง และยิงไม่เข้า โดยเฉพาะเวลาทำพิธีสักเรามักจะเห็นอาการของผู้ที่ถูกสักออกมาในลักษณะแปลกๆ การลองของด้วยการฟันด้วยมีดอย่างแรงไปที่ร่างกายของผู้สักแล้วไม่เกิดการระคายผิวยิ่งเพิ่มความขลังมากเข้าไปอีก และเชื่อกันว่าต่อไปนี้พวกเขาจะกลายเป็นคนหนังเหนียวด้วย
อืมไป พอ เสร็จแล้ว เสร็จอืม อืม อืม อืมไป อืม อืม ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเคลียร์ เคลียร์